Salad Bux ร้าน gift game pass และไอเท็มแมพต่างๆ เรท10 เปิดทุกวันเวลา 8:30 ถึง 20:30 อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในแบบ Anime Fighter Simulator เนาะก็ <coughs> วันนี้จะมารีวิวนี่เลย โชว์นะครับ God นั่นแหละ ก็มาดูที่ base stat ก่อนนะครับ ตัวนี้เวล 205 นะครับ damage อยู่ที่ 5.1 T นะครับผมก็โชว์นะครับ base stat แบบไม่มี passive นะก็ 2.8 T นะครับ ก็อธิบายก่อนนะ God มันจะถ้าเวลาเราสุ่มได้ใช่ไหมในตู้มันก็จะไม่บอก stat นะครับ เราต้องดูเอาเองนะว่ามันบวกอะไรบ้าง ก็คร่าวๆนะครับ God ก็จะบวกเป็นเดี๋ยวนะนี่นะ เห็นปะมันไม่บอกนะว่ามันจะบวกอะไรบ้าง ก็คร่าวๆนะครับ มันก็จะเป็นลดฮิตตอนเราตีและ ulti ใช่ไหมนั่นแหละ3ฮิตนะครับ แล้วก็วิ่งไวนะ วิ่งไวนี่น่าจะเท่า blessing นะครับผม ลองดูแป๊บใช่เท่า blessing นะฮะ วิ่งไวเท่า blessing แล้วก็มีตีไวด้วย แล้วก็บวก damage 85% นะครับผม ประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า นี่มันตีไวนะฮะ ก็เท่าผีแล้วครับ ตีไวเท่าของผีเลยเดี๋ยวพาไปดูตรงบอสใหญ่ดีกว่าก็ DPC 1 ตัวนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1 ทีนะ เวลแค่ 205 นะครับ 1 ที DPC ถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะ ก็เดี๋ยวนะ เจ้าของรหัสยังไม่เคยรับตรงนี้อ่ะรับให้เขาก่อน <laughs> ก็ DPC มันอยู่ที่ 1 ทีนะครับ แบบใส่ตัวเดียวนะ ไม่ได้ใส่ leader นะครับ ถ้ามี leader ร้านนี้มี leader ไหมมีนะ โอเค ก็นี่ครับ DPC 1 ทีตี 1 ครั้ง 2 3 4 5 6 ถือว่าตีไวมากนะครับ <laughs> ตีแค่ 6 ครั้งนะครับ ปกติโชว์จะ ulti 9 ครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยตีนะ แล้วแบบไวมากดูไวสุดๆไปเลยประมาณนั้นนะ hit ulti ก็จะประมาณ 17 ทีนะครับ ถ้าเราใส่ leader 5 ตัว ให้โชว์ตีตัวเดียว DPC 1 ตัวจะอยู่ที่ 1.5 ทีนะครับ 1.55 นะ เอ้ย 1.53 นะครับ ถ้าคลิกอย่างนี้ 1.53 แล้วก็ hit ulti จะเพิ่มเป็น 26 ทีนะครับผมโหแรงมาก ก็ ถามถึงความคุ้มค่าในการสุ่มหานะครับ ถ้าเรา ตั้งใจแบบเติม Robux มาหามาเลยเนี่ย อันนี้บอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ <laughs> ไม่คุ้มแน่นอน เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ออกมันก็แค่ เท่าไหร่นะ แบบ น้อยมากครับผมก็ถ้าได้ก็ถือว่าดวงดีฮะก็ นะอย่างเจ้าของร้านนี้นะครับโอ้โหของลืมให้ดูชื่อนะครับ นี่นะ ของพี่ซันนี่นะครับ เอ้ย <laughs> ของพี่ซันลีนนะครับ นี่นะแบบ 0.012 โอ้โห <laughs> โอ้โห แล้วคือแบบ พี่แกสุ่มได้แบบสุ่มฟรีได้ ว้าว <laughs> ว้าว โคตรเท่แม่งมีออร่าด้วยขาวดำนะครับก็ปกติโชว์จะไม่มีออร่าตรงดาบนะ <laughs> ปกติไม่มีนะครับ อันนี้เป็นออร่าของ god นะ ก็ เทพ <laughs> เทพก็ <coughs> คนดูคิดว่าคุ้มไหมก็ลองคิดเอาเองนะครับ ส่วนตัวก็มันโหดเลยครับ แต่ว่าราคามันน่าจะหนักไปหน่อยนะ ถ้าเติม Robux สัก100,000แล้วดวงไม่ดีจริงๆนี่ไม่ออก <laughs> ยังซวยเลยนะแบบครับผมก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็รีวิวให้ดูแล้วนะว่า ลดฮิต3ครั้งบวก damage 85% ตีเร็วเท่าผีนะครับ 50 เปอร์ แล้วก็วิ่งเท่า blessing นะครับ 50 เปอร์ ครับผม ก็ ตามนั้นครับ จบรีวิวก็เพียงเท่านี้ผมก็ สุดท้ายนี้ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์หน่อยนะครับ ไปครับ บ๊ายบาย